จอมนางคู่บัลลังก์ บทที่56ท่านขุนทัพท่านขุนทัพรีบตื่นเร็วเข้า รั่วหานปวดศีรษะแทบแตกลืมตาขึ้นในกระโจมจอมทัพแสงไฟสว่างเจิดจ้า เหนือศีรษะขึ้นไปคือใบหน้าแสดงความห่วงของบรรดาแม่ทัพแต่ละคน ชูเป่ยเจียเล่า รั่วหานกุมศีรษะ ออกแรงลุกพรวดขึ้นนั่งบนแท่นนอน คนเล่าจับตัวได้หรือเปล่า แต่ละคนต่างมองหน้ากันเซินหลงถูกทุกคนดันเบาๆจึงเดินออกมาข้างหน้าสุดกล่าวไม่เต็มเสียงว่า พวกเราได้ยินเสียงท่านขุนทัพตะโกนจึงโถมเข้ามาในกระโจมในกระโจมมีแต่ความมืดในตอนนั้นพวกเรายังไม่รู้ว่าท่านขุนทัพเป็นตายร้ายดีอย่างไรแล้วในกระโจมก็รกกระจัดกระจายไปหมด รอจนจุดตะเกียงแล้วจึงค่อยตรวจตราดูรอบๆก็ไม่เห็นร่องรอยของผู้บุกรุกแล้วครับ รั่วหานร้องอุทานว่าโถ่เอ้ย แล้วตบขาตัวเองพูดว่า น่าเสียดายน่าเสียดาย แต่เมื่อกลับมาย้อนนึกดูฉูเป่ยเจียมีหรือจะถูกจับได้ง่ายดายเช่นนี้ตอนที่ลอบเข้ามาในค่ายทัพเขาก็คงจะคิดเตรียมทางถอยเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว หัวชาญแม่ทัพที่เพิ่งจะได้เลื่อนขึ้นมาดำรงตำแหน่ง หลงหยาวเจียงจวินรายงานเบาๆว่าที่นอกกระโจมท่านขุนทัพมีทหารรับใช้ถูกฆ่าตายทั้งสิ้น15คนครับดูท่าทางน่าจะเป็นการลอบโจมตีแทงใส่คอหอยกระบี่เดียวปลิดชีพ ฝีมือกระบี่ของผู้บุกรุกช่างน่ากลัวจริงๆ แม่ทัพทุกคนต่างตรวจสอบศพของทหารรับใช้ด้วยตัวเองแล้ว และต่างรู้สึกเหลือเชื่อต่อความสูงส่งของฝีมือศัตรูผู้มาบุกรุกอย่างยิ่ง ใบหน้าของทุกคนล้วนปรากฏแววหวาดหวั่นพรั่นพรึง เซินหลงส่ายศีรษะกล่าวว่า นักฆ่าที่น่ากลัวถึงขนาดนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในสี่แคว้นค่ายทหารของเป่ยม่อเราเองก็สมควรที่จะปรับปรุงเสียที ไม่อย่างนั้นเกิดท่านขุนทัพเป็นอะไรขึ้นมากองทัพต้องสูญเสียจอมทัพไปแล้วจะทำยังไงกันเล่า นั่นสิผู้บุกรุกคือใครกันหรือขอรับ รัวหานนิ่งเงียบไปชั่วอึดใจก่อนจะเอ่ยว่า คือฉูเป่ยเจีย ภายในกระโจมจอมทัพอันกว้างขวางเปลี่ยนเป็นเงียบสงัดในบัดดล บรรดาแม่ทัพต่างมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาไม่ทราบว่าควรจะพูดอะไรดีเซินหลงหอบหายใจโดยแรงในที่สุดก็รู้สึกตัวจากอาการตะลึงอ้าปากกว้างพูดขึ้นว่า คือเจิ้นไปหวางหรอกหรือนี่ นามฉูเป่ยเจียนี้สำหรับพวกเขาแล้วเป็นดั่งฝันร้ายก็ไม่ปาน ศึกที่ขานปู้ฉูเป่ยเจียแทบจะทำให้แคว้นของเขาต้องล่มสลาย คนผู้นี้วางแผนรบในกระโจมไหวพริบสติปัญญาสูงส่งจนน่าตกตะลึง วิชายุทธยิ่งสูงล้ำจนต้องหนาวเยือกในใจ และในครั้งนี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความอาถรรพ์ในการบุกค่ายทัพของศัตรูเพียงลำพัง รวมทั้งความสามารถในการลอบเร้นกาย ปกปิดร่องรอย อันสูงส่งเลิศล้ำ ศัตรูเช่นนี้ใครบ้างไม่ปวดศีรษะ และเขามาทำอะไรกัน ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน สีหน้าของรั่วหานปั้นยากอย่างยิ่ง เขาต้องการให้ข้าถ่ายทอดคำพูดประโยคหนึ่งต่อต้าหวาง จบคำก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบออกมาหนึ่งรอบ เรื่องในค่ายทัพเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่อนุญาตให้เกิดความผิดพลาดใดๆขึ้นได้ ด้วยเหตุนี้แม้เรื่องที่ถูกทุบศีรษะจนหมดสติจะน่าขายหน้า รั่วหานก็ยังคงเล่าออกไปอย่างละเอียดตามตรงอยู่นั่นเอง ทุกคนได้ทราบแล้วว่าผู้บุกรุกคือฉูเป่ยเจีย และทราบดีว่ารั่วหานรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ดังนั้นมีหรือจะมีใจคิดไปถึงเรื่องอื่นได้ ครั้นได้ฟังว่าฉูเป่ยเจียเอ่ยคำพูดอย่างโอหังว่าจะสังหารแม่ทัพใหญ่ของเป่ยม่อทีละคนทีละคน เหล่าแม่ทัพแต่ละคนต่างเดือดดาลจนสองตาแดงฉาน หลุดปากบริพาทเป็นการใหญ่ไปตามๆกัน รั่วหานกล่าวว่า ฉูเป่ยเจียเองก็ไม่ได้กล่าวอวดดีเกินจริงแต่อย่างใด เพราะหากการป้องกันของค่ายทัพของพวกเรายังคงละหลวมอยู่เหมือนเดิมแบบนี้ ต่อไปก็ยังคงไม่สามารถต้านทานยอดฝีมือระดับเขาได้อยู่ดี เมื่อท่านขุนทัพเป็นคนเอ่ยปากพูดออกมาดังนี้ ทุกคนต่างมีสีหน้ากระดากกระเดื่องเล็กน้อยไปตามๆกัน ความเข้มงวดกวดขันของค่ายทหารเป่ยม่อห่างไกลจากกองทัพของตงหลินที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวดเป็นอย่างมาก ประเด็นนี้ทุกคนต่างทราบดีอยู่แก่ใจ กองทัพที่แม่ทัพอัจฉริยะอย่างฉูเป่ยเจียฝึกฝนออกมานั้น เกรงว่ามีเพียงเหอเสียเท่านั้นที่สามารถต่อต้านได้ รั่วหานมองออกไปนอกกระโจม ท้องฟ้ายังไม่สว่างเต็มที่ มีเพียงแสงสีส้มเบาบาง สาดลอดออกมาจากม่านเมฆสีเทาอยู่รำไร เส้นทางไม่เปลี่ยนแปลงออกเดินทางเมื่อฟ้าสาง แม่ทัพทุกท่านโปรดออกไปก่อน ให้ข้าได้ใคร่ครวญอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังจากสั่งให้ทุกคนออกไป รั่วหานก็ร้องเรียกเซินหลง เจ้ารั้งอยู่ก่อน เซินหลงพยักหน้านั่งลงนิ่งคิดแล้วขมวดคิ้วกล่าวว่า ท่านขุนทัพมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ข้าคิดอย่างไรก็คิดไม่ตก ฉูเป่ยเจียเอ่ยปากขู่ว่าจะฆ่าแม่ทัพใหญ่ของเป่ยม่อเราแล้วเหตุใดทั้งที่ลอบเร้นเข้ามาในค่ายทัพได้สำเร็จแต่เขากลับเพียงแค่ฝากคำพูดให้ท่านขุนทัพช่วยไปบอกแทนให้เท่านั้นโดยไม่ลงมือฆ่าท่านขุนทัพ รัวหานกล่าวว่าข้าเองก็กำลังรู้สึกเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันน่าจะประหลาดอย่างไรชอบกลเท่าที่ข้ามองเห็นจากสีหน้าของเขา เขาถือดีว่ามีวิชายุทธสูงส่งจึงโอหังอวดดีอย่างมากประกาศออกมาว่าจะเริ่มฆ่าแม่ทัพของเป่ยม่อเราจากคนที่มีตำแหน่งสูงที่สุดลงไปทีละคนทีละคนจนกว่าเป่ยม่อจะไม่มีแม่ทัพให้นำทัพอีก แต่ว่าท่านขุนทัพเป็นแม่ทัพใหญ่ที่มีตำแหน่งสูงสุดของเป่ยม่อแล้วหากชูเป่ยเจียคิดที่จะทำอย่างนั้นจริงๆก็ไม่น่าที่จะละเว้นท่านขุนทัพนี่นา รั่วหานหน้าเปลี่ยนสีลุกพรวดจากเก้าอี้ยืนขึ้นปุบปับฉับพลัน แย่ละสิข้ารู้แล้ว เซินหลงถามอย่างตกใจ ท่านขุนทัพนึกอะไรออกหรือ สีหน้ารั่วหานเคร่งเครียดเอ่ยเนิบช้าเสียงหนักว่า ท่านขุนทัพท่านขุนทัพเจ๋ออิน คราวนี้ถึงตาเซินหลงหน้าเปลี่ยนสีอย่างรุนแรงบ้างแล้ว มิผิดคนแรกที่เขาจะฆ่าคือท่านขุนทัพเจ๋ออิน เจ๋ออินคือเสาหลักของกองทัพเป่ยม่อแม้ตัวเขาจะเข้าเร้นกายแล้วกระนั้นชื่อเสียงบารมีภายในกองทัพก็ยังคงไม่ถดถอยฐานะของเขาในกองทัพเป่ยม่อเป็นเช่นเดียวกับฐานะของฉูเป่ยเจียบภายในกองทัพตงหลิน หากข่าวที่ว่าเจ๋ออินถูกฉูเป่ยเจียลอบสังหารแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินแล้วก็ทัพเป่ยม่อที่ขวัญทหารแตกสลายจะอ่อนแอจนไม่อาจต้านทานทัพใดๆได้อีก เซินหลงเองก็เป็นแม่ทัพที่ติดตามเจ๋ออินมาเป็นเวลานานหลายปีเช่นกันจึงอดเป็นห่วงแทนเจ๋ออินไม่ได้ถูมือกล่าวอย่างร้อนใจว่า จะทำอย่างไรดีเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นตายของท่านขุนทัพเจ๋ออินพวกเราจะนั่งงอมืออยู่เฉยๆไม่ได้เด็ดขาด ท่านขุนทัพเป็นยอดฝีมือกระบี่ที่มีชื่อเสียงของเป่ยม่อเราแล้วข้างกายยังมีองครักษ์คนสนิทช่วยคุ้มครองอยู่ จะกลัวก็แต่ว่าท่านไม่ทันได้คาดคิด ว่าจะถูกลอบเล่นงานจะทำให้ฉูเป่ยเจียลอบทำร้ายสำเร็จ ต้องรีบแจ้งให้ท่านขุนทัพเจ๋ออินทราบในทันทีให้ท่านเตรียมป้องกันฉูเป่ยเจียเอาไว้ กล่าวจบเซินหลงก็พลันนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นได้จึงพูดอย่างกลุ้มใจ หลังลาออกจากราชการแล้วท่านขุนทัพไม่รู้ไปเร้นกายอยู่ที่ไหนสินา พวกเราต้องรีบส่งคนออกค้นหาโดยเร็วที่สุดแล้วเอาข่าวนี้ไปบอกท่านขุนทัพชูเป่ยเจียมีอำนาจคุมทัพตงหลินทั้งหมดมีหูตาอยู่เยอะมากจะปล่อยให้เขาหาตัวท่านขุนทัพพบก่อนพวกเราไม่ได้อย่างเด็ดขาด รั่วหานมีวิธีจัดการเรื่องนี้พร้อมอยู่แล้วจึงคลี่ยิ้มพลางกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะข้ารู้ที่อยู่ของท่านขุนทัพเจ๋ออินข้าจะรีบเขียนจดหมายเดี๋ยวนี้ท่านขุนทัพเป็นยอดคนชั้นใดกันขอเพียงมีการระวังป้องกันอยู่ก่อนย่อมไม่มีทางปล่อยให้ชูเป่ยเจียกระทำการสำเร็จได้อย่างแน่นอน แสงอรุณเพิ่งปรากฏ ม้าเร็วหนึ่งคนหนึ่งก็พุ่งออกจากเขตค่ายทหารของเป่ยม่อมุ่งหน้าห่อตะบึงไปทางเทือกเขาสงหลินฉูเป่ยเจียซึ่งเฝ้ารอคอยอยู่บนที่สูงของเนินเขาอีกด้านหนึ่งอยู่ตลอดได้ลุกจากพื้นหญ้าขึ้นยืนมองเงาร่างผู้ส่งสารณที่ไกลซึ่งเปลี่ยนเป็นเล็กลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วแล้วลูบอาชาแสนรักที่ข้างกายเบาๆ ได้เวลาออกเดินทางแล้วพวกเราไปหานายหญิงของเจ้ากัน พลิกกายขึ้นหลังม้าบังเหียนในมือกระตุกอย่างเยือกเย็นยอดอาชาส่งเสียงร้องเบาๆปล่อยฝีเท้าทั้งสี่ตะกุยดินเหลืองฟุ้งตลบไล่ติดตามทหารผู้ส่งสารไป เมื่อดูจากทิศทางที่ทหารผู้ส่งข่าวควบม้าห่อตะบึงมุ่งหน้าไปเจออินกับหยางเฟิ่งเร้นกายอยู่ในเทือกเขาทรงหลินไม่ผิดจากที่คาดเอาไว้จริงๆพิงถิง เจ้ามักจะเอ่ยถึงหยางเฟิ่งสหายรักของเจ้าให้ข้าฟังอยู่เสมอ ถ้าหากนางเร้นกายอยู่ในที่ซึ่งใกล้กับอวินฉางเจ้าจะต้องไปหานางอย่างแน่นอนถูกไหม เจ้าได้พบกับหยางเฟิ่งแล้วหรือยังหรือว่ายังคงอยู่ในระหว่างเดินทางเช่นเดิม ฉูเป่ยเจียไร้สามารถข้าไปก่อกวนด่านของอวินฉางแต่กลับถามไม่ได้ความถึงร่องรอยของเจ้าเลยแม้กระบี่ในมือจะคมกล้าแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับทะเลหิมะกว้างไพศาลก็กลับจนหนทางจะเค้นถามต่อสวรรค์ว่าเจ้าได้ไปยังหนใด สิ่งที่ข้าทำได้มีเพียงลอบเข้าไปในค่ายทหารของเป่ยม่อแล้วล่อให้รั่วหานติดต่อกับเจ๋ออินเขาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเจ๋ออินจึงน่าที่จะทราบสถานที่เร้นกายของเจ๋ออิน ผิงถิงขอเจ้าได้โปรดชะงักเท้าอย่าล่องลอยอย่างโดดเดี่ยวอีกเลยอย่าได้ลืมเลือนหยางเฟิ่งสหายรักของเจ้า และมาพบนางสักครั้ง ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่น จะรั้งเจ้าไว้ จะโอบกอดเจ้า จุมพิษเจ้า กล่าวขอโทษต่อเจ้า อ้อนวอนให้เจ้ายกโทษให้เพื่อความคะนึงหาที่เคยใสกระจ่างดังสายน้ำของสองเราการร้อยรัดผูกพันซึ่งอบอวลด้วยกลิ่นหอมกำซาบเฝ้ารอคอยความรักซึ่งจักมั่นคงดังขุนเขา ข้าเข้าใจแล้วว่าสิ่งใดคือชั่วฟ้าดินสลายสิ่งใดคือความแปรผันไม่แน่นอนและสิ่งใดคือไม่ทรยศกันชั่วนิรันดร์ ณเมืองหลวงอวินฉางเสียงร้องรำทำเพลงดังข้ามคืนไปถึงฟ้าสางดอกไม้ไฟหลากสีพุ่งลอยขึ้นสู่ฟ้าราตรี แตกระเบิดเป็นเสียงดังส่องสว่างสาดต้องใบหน้ายิ้มแย้มของชาวประชาภายในเมืององค์หญิงกลับมาแล้วพระชามาดากลับมาแล้วบนรถม้าอันโอ่อ่าหรูหราม่านทั้งหมดถูกเลิกขึ้นเย้าเทียนคลี่รอยยิ้มอันเปี่ยมสุขอิงแอบอยู่ในอ้อมอกของเหอเสีย ภาพอันน่าตื้นตันและยินดีนี้ได้ประทับตราตรึงลงสู่ส่วนลึกของหัวใจประชาราษฎร์ชาวอวินฉางอย่างลึกล้ำติดตามหลังมาขับเน้นกิ่งทองใบหยกคู่นี้คือทหารอวินฉางนับพันนับหมื่นนายที่หวนคืนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพวกเขาออกเดินทางโดยตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นว่าจะไปตายในสมรภูมิแต่กลับได้รับความเมตตาจากสวรรค์จึงไม่ต้องผ่านการทดสอบของไฟสงครามสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่คือเสียงโห่ร้องยินดีและดอกไม้ไฟอันงดงามเจิดจ้าทั่วผืนฟ้ายังมียอดสุรา จอกนี้ขอคารวะท่านอัครเสนาบดี นางรำผู้งดงามเฉิดฉายเดินอยู่ทั่วตำหนักเหล่าขุนนางผู้หัวเราะเริงร่าด้วยความยินดีต่างดื่มกันอย่างสำราญบานใจจนออกอาการเมามายไปทั่วทั่วเหอเสียยิ้มกว้างขวางดื่มยอดสุราที่เหล่าขุนนางพากันมาคารวะจอกแล้วจอกเล่าติดต่อกัน ก่อนจะโบกมือหยุดขบวนผู้มาคารวะสุราที่มีมากเสียจนมองไม่เห็นปลายแถวเป็นการชั่วคราวแล้วยกจอกสุราขึ้นเดินไปตรงหน้ากุ้ยฉางชิงที่เอาแต่ยิ้มบางๆนั่งอยู่ด้านข้างกุ้ยฉางชิงตกตะลึงเล็กน้อยรีบยกจอกสุราขึ้นทันทีเฉินมิกล้าสุรานี้ควรจะคารวะพระชามาดาต่างหากพระชามาดานำทัพเดินทางไปออกศึกอย่างแดนไกลลำบากมากแล้ว เหอเสียดื่มไปไม่ใช่น้อยดวงหน้าคมคายซ่านสีแดงระเรื่อในส่วนลึกของดวงตากลับปราศจากวี่แววเมามายโดยสิ้นเชิง ท่านอัครเสนาบดีก็ถ่อมตนเกินไปการนำทัพออกรบเป็นเพียงงานใช้แรงเท่านั้นท่านอัครเสนาบดีตั้งมั่นรักษาการนครหลวงนี่สิ ถึงจะลำบากตรากตรำทั้งกายและใจโดยแท้ กุ้ยฉางชิงไม่ค่อยนิยมดื่มสุรามาแต่ไหนแต่ไรทว่าเรื่องน่ายินดีอย่างใหญ่หลวงเช่นศึกใหญ่ถูกคลี่คลายจนสูญสลายไปในชั่วพริบตาเช่นนี้แม้จะเป็นผู้ที่ไม่ค่อยนิยมดื่มสุรานักก็ยังอดไม่ได้ต้องดื่มฉลองสักสองจอกดังนั้นเมื่อเหอเสียมาคารวะสุราอารมณ์ฮึกเหิมของกุ้ยฉางชิงจึงพลันประดังขึ้นยกจอกขึ้นกล่าวว่า ตกลงเชิญขอดื่มกับพระชามาดาให้เกลี้ยงจอกนี้ขออวยพรให้องค์หญิงเย่าเทียนมีความสุขและเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน แล้วก็ขอให้รีบมีองค์รัชทายาทในเร็ววัน เหอเสียหัวเราะก้อง คำอธิษฐานนี้ช่างขอได้เป็นจริงเป็นจังดีแท้ขอขอบคุณคำกล่าวอันเป็นมงคลนี้ของท่านอัครเสนาบดีอย่างยิ่ง จบคำก็แหงนหน้าดื่มยอดสุราในจอกจนหมดในรวดเดียว พระชามาดาเจ้าคะ ละวีอี เหอเสียหันหน้าไปครั้นเห็นว่านางกำนันคนสนิทของเย่าเทียนก็หันไปมองเหล่าขุนนางที่กำลังสนุกสนานกันรอบๆกายพบว่าทุกที่มีแต่เสียงเอะอะดังเซ็งแซ่จึงเรียกนางไปอีกทางหนึ่งก่อนจะเอ่ยถามเบาๆ องค์หญิงเรียกพบข้าหรือ ละวีอีส่ายหน้ากัดริมฝีปากอย่างนึกขันระคนล้อเลียนก่อนจะพูดกลัวหัวเราะว่า ไม่ใช่เจ้าค่ะองค์หญิงให้ข้ามาบอกต่อพระชามาดาว่านางเดินทางสะเทือนมาตลอดทางจึงเพลียอย่างมากหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะเข้านอนแล้วเจ้าค่ะพระชามาดาโปรดค่อยมาพบนางในวันพรุ่งนี้ องค์หญิงยังบอกอีกด้วยว่าพระชามาดาโปรดระวังสุขภาพอย่าดื่มสุราให้มากเกินไปนัก พระชามาดาเองก็เดินทางตรากตรำไม่ใช่น้อยหากยังดื่มสุราอีกจะเป็นผลเสียต่อร่างกายได้ง่าย เหอเสียหัวเราะก้องทันที ข้ากำลังกลุ้มใจอยู่เทียวว่าขบวนขุนนางที่มาคารวะทางนี้ยากจะรับมือนักมีราชโองการนี้ขององค์หญิงข้าจะได้เอ่ยขอตัวจากพวกเขากลับไปนอนได้เสียที จากนั้นใช้คำพูดของเย่าเทียนเป็นข้ออ้างสกัดเหล่าขุนนางที่ยังคงคิดจะเข้ามาคารวะสุรากันต่อในทันทีและขอตัวล่วงหน้าออกจากวังหลวงกลับไปยังวังพระชามาดาประตูวังพระชามาดามีเหล่าผู้รับใช้กลุ่มใหญ่ยืนคอยท่าอยู่ก่อนแล้วตงจัวนำขบวนยืดคอมองดูเงาคนกลุ่มใหญ่ที่เห็นได้แต่ไกลพร้อมด้วยเสียงฝีเท้าม้าที่ซอยถี่ยิบ ขบวนผู้คนและม้าวิ่งตรงเข้ามา ขอแสดงความยินดีขอรับพระชามาดา ขบวนม้าหยุดลงตงจัวเข้าไปช่วยจูงบังเหียนให้ทันทีแงนหน้ากล่าวว่า นายน้อยท่านกลับมาแล้ว เหอเสียรับคำพลิกกายลงจากหลังม้าก้าวตรงไปยังประตูใหญ่ครั้นเห็นบรรดาบ่าวและสาวใช้ต่างมายืนรอต้อนรับการกลับมาของเขากันเต็มหน้าประตูก็ขมวดคิ้วบางๆมาออกันอยู่ที่หน้าประตูเต็มไปหมดแบบนี้ทำอะไรกันสลายตัวไปให้หมดซะ ตงจัวโยนบังเหียนไปให้บ่าวรับใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆโบกมือไล่ให้บ่าวและสาวใช้ทั้งหมดสลายตัวก่อนจะติดตามผู้เป็นนายไปเพียงลำพัง เหอเสียก้าวเท้ายาวมากและไม่หยุดชะงักแม้แต่น้อยตงจัวเร่งซอยฝีเท้าติดตามอยู่ข้างหลังเดินตรงดิ่งเข้าไปยังเรือนด้านหลังเลี้ยวสามครั้งห้องที่พิงถิงพักอยู่ก็ปรากฏแก่สายตาเหอเสียชะงักเท้าลงทันควันยืนอยู่ที่หน้าประตูนิ่งตะลึงเหม่อลอยไปชั่วครู่ตงจัวเห็นผู้เป็นนายยืนจ้องประตูของพิงถิงแน่วนิ่งราวกับไม้สลักภาพที่ได้เห็นในยามนี้ช่างดูเศร้าสร้อยอ้างว้างนัก ในตอนแรกเขาคิดว่าเหอเสียใจดำมากจึงฉวยโอกาสที่เย่าเทียนมาหาเรื่องทำเป็นลืมตาข้างหลับตาข้างปล่อยตัวพิงถิงไปแต่มายามนี้เมื่อได้เห็นอาการของผู้เป็นนายเขาก็ชักรู้สึกว่าเจ้านายน่าสงสารมากจริงๆตงจัวทั้งรู้สึกผิดและเสียใจจึงอดไม่ได้ต้องเดินเข้าไปใกล้ร้องเรียกเบาๆนายน้อยขอรับ เหอเสียตื่นจากภวังค์เพราะเสียงเรียกหันมามองบ่าวรับใช้คนสนิทอย่างใจลอยก่อนจะเดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูยกมือขึ้นผลักประตูห้องเบาๆบานพับประตูขยับหมุนเปล่งเสียงเบาๆออกมาการประดับตกแต่งภายในห้องปรากฏแก่สายตาทีละน้อยไม้ดัดในกระถางบนแท่นริมหน้าต่างเฉาหมดแล้วเตียงถูกจัดเก็บอย่างสะอาดเรียบร้อยสองฝากข้างมีระบายห้อยลงมาบนพื้นหน้าเตียงวางรองเท้าผ้าปักลวดลายคู่หนึ่งบนโต๊ะเครื่องแป้งวางกระจกทองเหลืองตั้งอยู่ด้านข้างมีกล่องใส่เครื่องประดับเลี่ยมทองซึ่งเขาสั่งทำให้พิงถิงวางอยู่อย่างสงบ พินยังคงอยู่โดยวางอยู่อย่างเงียบงันบนโต๊ะเพียงแต่เริ่มมีฝุ่นจับบางๆเหอเสียก้าวเข้าไปในห้องฝีเท้าของชายหนุ่มแผ่วเบาอย่างมาก ราวกับกลัวว่าจะทำให้สิ่งใดตื่นตกใจจนแหลกสลายชายหนุ่มนั่งลงบนเก้าอี้เย็นเฉียบปลดกระบี่ที่ข้างเอวลงวางไว้บนโต๊ะ กระบี่เล่มนี้เขาเคยใช้มันรำกระบี่มาก่อน รำกระบี่ที่นี่ในวังพระชามาดาแห่งนี้ กระบี่ออกจากฝักอย่างอ่อนโยนดั่งมังกรสมุทรลงน้ำ ปราดเปรียวปลอดโปร่ง ดุจหนวดเถาโบราณห้อยระพื้นมีจังหวะจะโคน พิงถิงเองก็อยู่ที่นี่นางนั่งพิงราวศาลานิ่งมองอย่างเงียบงัน แววตาของนางดั่งม่านหมอกดุจสายน้ำ ปลายนิ้วดีดเป็นเพลงก้าวชั้นฟ้าท่ามกลางเสียงพิณกระตุ้นเร้าทำให้เขาแทบจะหลงคิดไปว่าทั้งหมดล้วนไม่ได้เปลี่ยนแปลง แทบจะทำให้เขาหลงคิดไปว่าปีการอันพยองทิวทัศน์อันตรการไม่เคยจรจาก เขาผิดแล้ว ในส่วนลึกของดวงตาเหอเสียผนึกเป็นแสงอันเย็นยะเยียบ เขาผิดแล้วปีการอันพยองได้จรจาก ทิวทัศน์อันตรการไม่คงอยู่อีกต่อไป แผนการวิชายุทธล้วนมิอาจต้านอำนาจอันเกรียงไกร การจะทิ่มทำลายภาพความฝันอันงดงามแห่งอดีตที่เขาทุ่มเทเลือดเนื้อและจิตใจพยายามรักษาเอาไว้อย่างสุดกำลัง ต้องการเพียงราชโองการเรียบๆฉบับเดียวขององค์หญิงเย่าเทียนเท่านั้น เย่าเทียนภรรยาของเขา ประมุขแห่งวังอวินฉาง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับห้องอันว่างเปล่า เพราะสูญเสียพิงถิง และวังพระชามาดาที่สูญเสียความอบอุ่นไป เหอเสียได้ถูกความเป็นจริงทิ่มแทงอย่างลึกล้ำจนฟื้นคืนสติ ตราบใดที่เย่าเทียนยังคงอยู่ เขาก็จะเป็นได้เพียงพระชามาดาเท่านั้น พระชามาดาที่แม้แต่สาวใช้ของตัวเองก็ยังรักษาเอาไว้ไม่ได้ นายน้อย พินตัวนี้จะเก็บไว้ไหมขอรับ ไม่ต้อง เหอเสียนิ่งมองพินซึ่งถูกฝุ่นจับ กระตุกยิ้มมุมปาก ทิ้งเอาไว้แบบนี้แหละ มันจะรอพิงถิงกลับมาแน่นอน พิงถิงจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน กลับมาอยู่ข้างกายข้า ข้าจะไม่ยอมให้ของของตัวเองถูกแย่งชิงไปได้อีกต่อไป จะไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำให้ชื่อวังจิ้งอานหวางต้องแปดเปื้อนอีกต่อไป ข้าจะไม่ยอมให้ราชวงศ์อวินฉาง และไอ้จอมเจ้าเล่ห์กุ้ยฉางชิงนั่นมามัดมือมัดเท้าข้าได้ ข้าจะไม่ยอมให้ปณิธานอันยิ่งใหญ่ซีโรราบ ต่อความอ่อนโยนของเย่าเทียนและอำนาจของอวินฉางหวาง ไม่มีผู้ใดมาทำอย่างนี้กับข้าได้